สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักของครูจะสร้อยนะคะ สัปดาห์นี้พบกับครูจะสร้อยอีกแล้วในสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะคะ ลูกในหน่วยที่ชื่อว่า อร่อยผักผลไม้ วันนี้ครูจะสร้อยก็มีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ ฟังกันด้วยนะคะ ลูกนั้นไปฟังนะคะ กินผักผลไม้ร่างกายแข็งแรง กินแล้วแก้มแดงมีแรงแข็งขันกินไข่กินปลาหนูจ๋ากินทุกวัน ร่างกายเรานั้นเติบโตแข็งแรง ใช่แล้วค่ะ เด็กๆต้องกินผักกินผลไม้ กินไข่กินปลา ก็คือกินให้ครบอาหารห้าหมู่นะคะ แล้วเด็กๆจะมีร่างกายแข็งแรง แต่เอ๊ะครูจะสร้อย ถามเด็กๆก่อนว่า เด็กๆรู้จักผลไม้อะไรบ้าง แล้วก็ผักอะไรบ้าง ไหนลองตอบมาสิคะมีอะไรบ้างนะคะ อ่ะอ่ะอ๋อ แครอท แครอทเป็นผักผลไม้ค่ะลูก เป็นผักนะคะ เอาอะไรอีกคะ อ๋อ องุ่น องุ่นเป็นผลไม้ ส้ม orange ส้มนะคะ อะไรอีก mango mango คืออะไรคะ มะม่วงนั่นเองเก่งมาก เอาผักนะคะ มีแครอท มีผักกาด ผักบุ้ง ผักกาดกวางตุ้ง ผักกาดขาว ผักอะไรอีกคะลูก มีถั่วพลู มีมะเขือ ผักมีเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะลูก แล้วผลไม้ล่ะคะลูก ที่เด็กๆชอบ มีองุ่น แตงโม ส้ม มะละกอ ส้มโอ โอ้เก่งมากเลย มีอะไรอีกคะ สับปะรด เออ เก่งมากเลย เด็กๆรู้จักผลไม้เยอะแยะมากมาย แล้วเด็กๆชอบทานผลไม้อะไรคะ มีบางคนมีผลไม้อยู่ในใจ เหมือนอย่างเช่นครูจะสร้อยนะคะ ครูจะสร้อยเป็นคนชอบทานสับปะรด แล้วก็ฝรั่งมากๆค่ะ เพราะทำให้ระบบขับถ่ายดีด้วยนะคะ แล้ววันนี้ครูจะสร้อยก็มีเพลงผักผลไม้ไปให้เด็กๆชมกันด้วยนะคะ นั้นเราไปชมเพลงผักผลไม้กันเลยค่ะ
ผักมีวิตามินเยอะ มาเถอะมาลองกินผักสักหน่อย ผักละมีวิตามินไม่น้อย อร่อยนะมาลองกินผักกันเถอะ ผักมีวิตามินเยอะ มาเถอะมาลองกินผักสักหน่อย ผักละมีวิตามินไม่น้อย อร่อยนะมาลองกินผักกันเถอะ
เป็นไงกันบ้างคะครูจะสร้อยฟังเพลงผักผลไม้กันแล้วใช่ไหมคะอ่าทีนี้เด็กๆได้รู้จักผลไม้เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะและที่สำคัญวันนี้ครูจะสร้อยก็ให้ใบงานเด็กๆไปแล้วเด็กๆอย่าลืมระบายสีผักผักผลไม้เด็กๆจะระบายตามจินตนาการของตัวเองก็ได้นะคะว่าเออน่าจะเป็นผักสีนี้หรือเปล่า หรือว่า ครูจะสร้อยก็มีเกมการศึกษาให้เด็กๆระบายตามภาพที่ครูจะสร้อยได้ให้ไว้ด้วยนะคะครูจะสร้อยจะดูว่าเด็กๆหัดเป็นคนฝึกสังเกตหรือเปล่าและก็ทำได้ด้วยนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้ครูจะสร้อยก็ขอขอบคุณ YouTube ที่มีคลิปวิดีโอดีๆมาให้ครูจะสร้อยและเด็กๆได้ชมและก็มีความรู้กันนะคะลูกและก็ขอขอบคุณแคปคัทในการจัดทำคลิปวิดีโออันนี้นะคะสัปดาห์นี้ครูจะสร้อยลาเด็กๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ